อ่ารู้แล้วหนูไปเล่นที่ของโรงเรียนดีกว่า
ลม
หนูไปเล่นสไลเดอร์ที่โรงเรียนดีกว่า
พรุ่งนี้เราจะมาใหม่ไหมลูก
อยากเล่นใช่ไหม ถ้าหนูอยากเล่นนะหนูต้องอยู่ถึงห้าโมงอะเขาถึงจะให้หนูไปเล่นตรงนู้นอะของเล่น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันร้อน ตอนนี้หนูจะเล่นเหรอ ร้อนตูดดิ <laughs> ใช่ไหมล่ะเขาบอก
สไลเดอร์ไม่ได้ลูก
ใช่ต้องรอเย็นๆดูดิแดดเขาไม่ดูดิเด็กถ้าตอนนี้นะเป็นหวัดกันหมดแน่เลยมันร้อนขึ้นก็ร้อนเดี๋ยวขึ้นก็คันหัว
ดูแดดสิลูกเอ้ย
ถ้าถ้าอยากถ้าอยากเล่นของเล่นต้องอยู่จนถึงตอนเย็นอ่า
นี่ไง ลงเราช่วยพาดูเนี่ย
ลมกำลังช่วยบ้านอยู่นี่
แล้วตอนเช้าหนูกินอะไรบอกปู่ย่าสิเขาทำอะไรให้กิน
อ๋อ
ตอนเช้ากินผัดอะไร
ตอนเช้ากินอะไรลูก
เออแบบ
มามื้อ
อืม
กินอะไรลูก
ไก่แล้วก็ข้าวอ่ะ
เอ้ยนั่น
ไม่ตอนที่พ่อกับแม่มาส่งแรก ๆ เลยอะ
เออกินผัก
ผัดบวบใช่ไหม
ใช่ แล้วก็กินข้าว หม
อืม อือูฮึแล้วกินหมดไหมคะ
กินหมด
แล้วอิ่ม
คำคำแรกก็คือให้คุณครูป้อน พอคำใกล้จะหมดนะคือหนูป้อนเอง
อ๋อ แล้วกินข้าวหมดจานไหม
หมดจาน
เก่งสุดๆเลย
ก่อนก่อนก่อนที่หนูจะมาหาแม่หนูกินหมดจานเลย
ก่อนหนูมาหาแม่มื้อเที่ยงนี่หนูกินอะไร
เออไก่แล้วก็ข้าวอ่ะ
มื้อที่สอง หรอ มีส้มตำไหม
ไม่มี
อ้าว เห็นแม่เห็นเขาเขียนว่าส้มตำ
แต่เขาไม่ได้ผัดให้เด็ก
อ๋อ ส้มตำไม่ได้ผัดเนาะ
ใช่โกโกเด็กเพชร
เด็กเพศ
อ๋อ ก็บอกไม่ใส่พริกเนาะ
แต่แต่แต่เขารู้อยู่แล้วนะ
อืม
แต่จริงๆเขารู้อยู่แล้วนะคุณแม่
จ้า